นะครับจากทั่วประเทศกว่า ห้าร้อย คันเลยนะบิ๊กไบเกอร์ก็พวกขับซีเยอะๆเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยนะครับ
อา มาร่วมกิจกรรมค่ะ
ร่วมรณรงค์นะครับเปิดไฟแล้วก็สวมหมวกกันน็อกนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนที่จังหวัดอำนาจเจริญครับ
ค่ะที่พุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมืองนะคะนายยิ่งยศธนจันทร์ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานปล่อยขบวนรณรงค์เปิดไฟใส่หมวกเพื่อความปลอดภัยของชมรมคนรักรถนะคะ
ครับ
BigBiker นะคะอำนาจเจริญและจากทั่วประเทศเลยเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดอำนาจเจริญนะคะและรณรงค์การขับขี่รถจักรยานยนต์ปลอดภัยเปิดไฟใส่หมวกรักษาวินัยจราจรค่ะก็มีกลุ่มนักคนรักมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือและจากทั่วประเทศเลยเดินทางมาร่วมกิจกรรมห้าร้อยคันค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่ง
โอ้โห อ่า ครับ อืม
ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ค่ะ
อ๋อครับ
เป็นการเปิดเมืองอำนาจเจริญนะคะให้เป็นที่รู้จักกันทั่วประเทศอีกทั้งยังเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎจราจรเพื่อความปลอดภัยด้วย
โอ้โห ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับท่านยิ่งยศธนจันทร์ก็พร้อมด้วยนางปุณภาธนจันทร์ครับท่านนายกเหล่ากาชาดก็สวมบทนะครับขับจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ไปด้วยนะครับบริเวณพุทธอุทยานมงคลมิ่งเมืองนะครับไปตามถนนเส้นทางภายในตัวเมืองเขตเทศบาลเมืองอำนาจเจริญก็มีประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญครับมาให้กำลังใจด้วยการโบกไม้โบกมือให้การต้อนรับคณะบิ๊กไบค์
อ่า ค่ะ ค่ะ
จากทั่วประเทศอย่างอบอุ่นนะครับจากนั้นภาคค่ำเนี่ยก็ได้มีการเลี้ยงต้อนรับแล้วก็ขอบคุณนะครับคนรักมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั่วประเทศด้วย
ค่ะ
ก็มาร่วมงานแบบนี้ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ในส่วนของการรณรงค์นะครับสวมหมวกเปิดไฟนะครับ
อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวจังหวัดอำนาจเจริญต่อไปด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะ
มาปิดท้ายกันในช่วงนี้นะครับที่จังหวัดศรีสะเกษตอนนี้อากาศก็หนาวเย็นแล้วนะครับจังหวัดศรีสะเกษก็มี
อ่า